สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Roblox อีกแล้ว ดูซิวันนี้เราจะกำจัดบอสตัวสุดท้ายได้ไหม หรือว่าเราจะแพ้อีก <laughs> เราจะไม่ยอมแพ้นะลูก เพราะว่าเรามากับมหาเทพ สติกเกอร์คิวเรียล เย้ นี่เลยยืนอยู่ข้างหน้า ศึกแห่งวันร่วมมือร่วมใจระหว่างพ่อลูกนะครับ ดูเอาไว้ เด็กๆดูเอาไว้ พ่อกับลูกเล่นกันน่าอิจฉาไหม ฮ่าฮ่า มาแล้วครับเวฟแรก กำจัดง่ายๆเลย ไอ้ตัวเขียว เรียบร้อย ระหว่างนี้นะครับ เราก็จะต้องอัปเกรดตัวทหารของเรานะครับ ให้มีพลังการทำลายล้างให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆ ฮ่าฮ่า จะวิ่งหนีไปไหนไอ้น้อง ฮ่าฮ่า ลูกของฉันปล่อยรถออกมาชนพวกแกแล้วระวังเจ้าไอ้ตัวเล็กๆทั้งหลายเนี่ยนะ เดี๋ยวป๊าป๊าเร่งดีกว่า จะได้ไปดูกันเร็วๆ ดูซิว่าบอสเราจะข้ามได้ไหม <laughs> พวกเราฆ่ามัน ฆ่ามันเลย นั่นแหละ ยิงมัน ยิงมัน เย้ มา เดี๋ยวมาช่วยตรงประตูเลย นี่นะ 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 พลังขี้แตก นี่นะ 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 เจ้าพวกบอส เราจะต้องตายแน่นอน เจอกับปืนกลของฉัน นี่เห็นไหมตัวลุกเป็นไฟแล้ว เจอลูกชายฉันเป็นไง ลูกชายฉันปล่อยรถถังมาครับ ขี้แตกกันเลย โอ้ยแต่เจ้าบอสตัวนี้แข็งแรงจริงๆเลยอ่ะ ไม่ได้แล้วเราต้องหาทางกำจัดมันให้ได้ ดูซิว่าตัวไหนปืน นี่ตัวนี้ไม่ต้องใช้แล้วใช้ยางโอยังยิงได้อยู่ เราต้องขายป้อมปืนนั้นอื่นแล้วไปสร้างตรงนั้น นี่แหละ เราต้องสร้างตรงนี้ เราต้องการป้อมปืนอีก ไม่ได้แล้วเราต้องไปหาแล้ว อัปเกรดเจ้าก่อนเลยละกัน ไอ้แดงตัวนี้ชื่อไอ้แดง นั่น ขายตัวนั้นก่อน ขายไป ไปอัปเกรดไอ้แดง สร้างก่อนเลยมา อัปเกรด โอ้มันแข็งแรงจริงๆเราจะชนะไหมเนี่ย เราจะชนะไหมเนี่ยเจ้าตัวไฟ ไฟมันช่างลุกโชนขนาดนี้ ตายแล้วเราเรากำลังจะแพ้เนี่ย ไม่นะ ไม่นะรถถังมาอีกแล้ว เราจะต้องชนะเอ้ย เอ้ย ลุ้นมากๆเลย ขายไปสร้างอีกเร็วๆ อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด จะตายแล้วอย่าอย่าเข้าไปอย่าเอือ
แล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเราปลอดภัย ฮ่าฮ่าชนะ เย่ลูก อย่าลืมอัดคลิปตัวลูกเองให้ป๊าป๊าดูด้วย อยากรู้ว่าโตขนาดไหนแล้ว รักนะจุ๊บจุ๊บ